แนะนำตัวครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ ชื่อแจ็คนะครับจาก Playboy The Series
ชื่อฉัตรนะครับไอบอยเหมือนกันครับ
อ่าสองหนุ่มมาทำอะไรกันครับวันนี้
เย้
วันนี้มางาน Siam Center Splash
มางานเสีย Splashtastic สองพันยี่สิบสี่ ครับ
อืมตอนนี้ได้มาเจอแฟนคลับอีกครั้งหนึ่งรู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นครับ เพราะว่าเราจะได้มาเจอคนที่เราคุ้นเคยกันอีกรอบ
ครับก็รู้สึกดีใจมากครับที่จะมาที่จะได้มาเจอแฟนคลับอีกทีครับ ก็ถือว่า
แล้วดีใจไหมที่ได้เจอพี่
เฮ้ย
ไปไหนอ่ะไปไหน
คำถามต่อไปเลยครับ
อ่ะ <laughs> ช่วงสงกรานต์มีแผนไปไหนกันบ้างช่วงนี้
อ่าของแจ็คก็จะเป็นกลับไปหาคุณย่าคุณยาย
ที่ไหนอ่ะ
ที่พิจิตรฮะ
ตามไปไหม
ลากไปด้วยครับ
เอ้ย
เดี๋ยวก่อนรถไปครับ
ก่อนรถไปแล้วหนึ่ง
เราเล่นครับเราเล่นฉัตรมีไปต่างจังหวัดครับ ไปเที่ยวนครนายกครับ
อ่าสงกรานต์นี้หน้าร้อนร้อนมากเลยนึกถึงเครื่องดื่มอะไรกัน
น้ำมะนาวครับ
แล้วเรากินแล้วเสียงใส
กินแล้วหายร้อน
ครับ ครับ
ชัดหลังนึกถึงอะไร
ฉัตรนึกถึงน้ำ น้ำโค้กเย็นๆครับซ่า
เออเรียกความสดชื่นประมาณนั้น
ใช่โค้กแข็งๆอะไรเงี้ย
ๆใช่ครับ อร่อยมากเลยเนาะ
คิดดีไม่ได้เลยเนาะ
คิดดีไม่ได้เลย
ทีมงานเริ่มเริ่มละทีมงานเริ่มละ
แช่ ใช่แช่ไว้จนแบบ
อ่าอวยพรแฟนคลับช่วงปีใหม่หนึ่งเรื่องการเดินทางแล้วก็สุขภาพ
ก็สำหรับปีใหม่นี้นะครับ ก็สุขสันต์วันสงกรานต์ก่อนเลย แต่ว่าอยากให้อยู่กับคนที่รักเยอะๆนะครับ แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีด้วย ถ้าไปไหนมาไหนก็ ดูด้วยนะครับ ดูตัวเองก่อนอย่างแรกเลยครับ
ครบแล้วครับอ่ะแล้ว <laughs> ก็สำหรับคนที่ไม่ได้ไปหาครอบครัวแล้วก็ได้ไปเล่นสงกรานต์กับเพื่อนๆนะครับ
แต่
ก็ขอให้สนุกนะครับ แต่ว่าระมัดระวังด้วยครับ แล้วก็ช่วงนี้อากาศร้อนมากระวังเป็น heat stroke นะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ
อ่าโอเคถามแจ้งนิดนึงเรื่องที่ จี คิว เป็นยังไงบ้างความรู้สึกตอนที่ประกาศผลออกมาแล้วมีเวลาเตรียมตัวอย่างไรทำอะไรไว้บ้าง
ก็ทางค่ายเขาก็ทำให้ผมทำตรงนี้ได้อย่างแบบสะดวกสบายมาแล้วแล้วก็ ตอนที่เขาประกาศเหรอ ตกใจครับ ตกใจนิดนึงแล้วก็ดีใจด้วย เพราะว่าตัวเองได้เลขหนึ่ง
เป็นตัวแทนเพื่อนๆเนาะ
แล้วก็ ไม่เขาก็มีมีน้องเชลด้วยคนนึงเป็นหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขหกจริงๆก็อยากฝากหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขหกนี่แหละครับ
อ่า อืม อืมมีการเตรียมตัวยังไงบ้างก่อนถึงวัน final
ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องร่างกายกับเรื่อง สิ่งที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นการแบกหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยก็มีเรื่องโค้ชที่เราต้องเตรียมและสำคัญสุดก็เรื่องร่างกายครับต้องพักผ่อนให้เยอะๆนะครับ
ให้คำจำกัดความความว่า gentleman นิดนึงครับในแบบของเราเป็นยังไงครับ
ของผมเหรอครับ gentleman ก็คือคนที่นึกถึงคนอื่นก่อนครับ ไม่ได้นึกถึงตัวเอง คนที่ ส่วนรวมก่อนครับใช่ครับอันนี้ก็คือ gentleman
น้องฉัตรคิดว่าไงเขาเป็น gentleman พอไหม
สุดยอดครับนี่คือสุภาพบุรุษ
มองตาพูดได้ไหมมองตา
นี่คือสุภาพบุรุษของประเทศไทยครับ
เออเลิศ
สุดๆ
ใช้ได้นะเนี่ย
อ่าสุดท้ายอัปเดตผลงานและฝากช่องทางการติดตามแต่ละคนนิดนึงครับ
ก็รอผลงานกับ Copy A ด้วยนะครับผมของแจ็คของฉัตรนะครับผลงานหน้าก็รอดูกันเลยครับ
ครับ
แล้วก็ฝากติดตามเราได้ที่
Instagram ครับ
ของน้องฉัตรก็จะเป็น
C H A T W S D ครับ
ของของแจ็คก็จะเป็น เจ หนึ่ง underscore สาม N C O นะครับ
แล้วก็จะมีเป็นอ่าเพจของกลุ่มของเราด้วยนะครับ Playboy Group ก็จะเป็นของทั้ง Instagram แล้วก็
Playboy Official
Twitter แล้วก็
X
X oh no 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 Twitter ครับ X ครับใช่ครับ
X
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ทอม Playboy Official นะครับผมฝากติดตามข่าวสารต่างๆแล้วก็พวกเราด้วยครับ
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครั
บ
ครับสุขสันต์วันสงกรานต์ครับ
ับ สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับทุกคนเลย